ศักดิ์เล็กปวังหินครับมาครับมาเมืองกันเลยสีได้นวดครับ
ครับคู่นี้ข้างละ ห้าพันสองร้อย เก่าใหม่เป็นหมื่นกับ หมื่นกับสี่ร้อย หมื่น เออหมื่นสี่ร้อยนะครับ เป็นคู่มวยหญิงครับห้ายกนะครับสองนาที ถือว่าตามกฎกติกาพรบพรบมวยนะครับ ขอบคุณอาจารย์เรือนลำมาศูนย์ครับ คู่นี้ก็ไปเจอกันที่บ้านดูตำบลดูอำเภอปรางกู่ครับ
อ่ะพงศักดิ์เล็กมาครับพงศักดิ์เล็กฤทธินินรอดูตัวครับ
ส่งท้ายปีเก่า
ถ่ายให้หน่อยถ่ายหน่อย สิบแปด มาดูตัวกันนะครับกับ ฤทธินินสิงห์
คู่นี้ครับหมื่นกับสี่ร้อยครับแดง ทีมงานจาก สูงยาวกล้วยกว้างครับส่วนน้ำเงินนี้ก็จากวังหินครับ ทางด้านของเทพศิริครับ ทีมงานพิทักษ์วังหิน เป็นมวยหญิงที่มี รางวัลพิเศษครับ ข้างละ ห้าพันสองร้อย ครับหมื่นกับสี่ร้อยครับคู่นี้ครับ เอา ยกแรกครับ โอ้ย เล่นพับในเลยครับขวาของ ทางด้านของมุมแดงเลยครับ เพชรแสงจันทร์ ทีมงานอบตเกียงไกรครับทีมงานครูสมบัติ ทีมงานที่สายชนครับ ยกแรกครับ จันหน่อยสับ เพชรแสงจันทร์ครับแข้งขวา หมดยกแรกครับคู่ต่อไปครับ มาเลยนะครับต้นเพชรกับ ไลออนคิงครับ แล้วก็ไปดูคู่ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์นะครับ ชิงแชมป์ รุ่นสามสิบห้าเวทีมวยเทศบาลจานแสนชัยครับคู่ที่สิบสี่อ่ะต้อง ลุ้นนะครับ ขอบคุณท่าน ศิษย์เก่าโรงเรียนไทยพยองครับนี่คณะศิษย์เก่าคณะครูคณะสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มาดูยกสองครับ ยกที่สองครับ ขวาทำงานอีกแล้วครับ โอ้เพชรแสงจันทร์ เอา พยายามที่จะเล่นพับในเลยครับเพชรแสงจันทร์นะครับแข้งขวาเลยครับ เอาเทพศิริ ย้ำไปอีกแล้วครับโอ้ย อากาศยิ่งหนาวอากาศยิ่งหนาวย้ำไปที่เก่าที่เดิมครับ โอ้ โดนเส้นโดนเอ็นนี่แม่มันน่าพลิกนะครับ อ่า เริ่มจะดึงตัวหลบเลยครับนี่รับบ่อยๆนี่ไม่ดีครับอากาศหนาวครับ เอายกสองครับ เทพศิริแม่ใจเย็นไปหรือเปล่าครับเทพศิริ อืม โอ้ซ้ายครับเทพศิริเอ้ามีแข้งมีหมัดครับ เอาขวาของเพชรแสงจันทร์เพชรแสงจันทร์ แหมมันมีจุดมันมีจุด ที่ทำให้เกิดอารมณ์หรือเปล่าครับไม่นี่ครับโอ้ย แยกแยก เอา ได้เสียวนะครับแบบนี้ครับได้เสียวนะครับ โอ้ นี่ครับมันต้องค่อยๆทุบเหมือนกระท้อนนะครับมันถึงจะมันครับ เจ้าฉลามดำครับทีมงาน ที่เลี้ยงครับทางฝั่งแดงน้ำเงิน ทีมงานปว ครับดูยกสามครับ ตามต่อในยกที่สามนะครับ เพชรแสงจันทร์แดงเทพศิริน้ำเงินหมื่นกับสี่ร้อยครับ ก่อนระฆังจะ หมดยกที่สองนี่มีช็อตเสียวให้เห็นเลยครับ ผู้บรรยายเชื่อว่ายกสามน่าจะเสียวกันต่อเลยครับ เพชรแสงจันทร์ง้างง้าง คิดเหมือนกันครับ คนละแข้งครับ คนละแข้งคนละแข้ง ครับ ดูครับแกพยายามที่จะเจาะทับในครับเพชรแสงจันทร์เอาซ้ายมาเทพศิริ มวยอีกครับคู่นี้ครับ หมัดมาแล้วครับหมัดซ้ายของเทพศิริอ้าวแข้งแข้ง แม่ดูแล้วเพลินครับ ดูแล้วเพลินครับ ยกสามครับ ทีมงานก็พยายาม สั่งออกเยอะๆออกเยอะๆเหมือนนักมวยจะ ไม่ได้ยินหรือเปล่าครับนี่ อ๋อนี่ครับคนละแข้ง กองเชียร์ก็พยายามกระตุ้นครับหมดยกที่สามเลยครับ ยกสี่ครับ อากาศเริ่มเย็นอีหนูขยับหน่อยลูกขยับหน่อยครับ เอาขยับหน่อยครับ นี่ครับเทพศิริวางแม่นครับซ้ายครับ เข้าขอบกางเกงครับ เข้าขอบกางเกงเอาขวาไม่โดน เพชรแสงจันทร์ ดูครับหลุดโดนครับแม่สาสาธิตโอ้ย ท่าสวยครับ เพชรแสงจันทร์ เข้ามา คนละแข้ง เอาขวา ขวาหลุดซ้ายโดน ซ้ายเอาขวามาเพชรแสงจันทร์ ซ้ายหลุดโดนขวาครับแต่ว่า แต่ยังมีเหลี่ยมครับยังมีเหลี่ยมครับเพชร เทพศิริครับ นี่ยกที่สี่ครับ ไม่ไม่ต้องดูเลยครับดูแข้งนี่แหละครับมวยหญิง ขอบคุณท่านรองบุญลือครับ ซ้ายสวยงามเลยทีเดียวครับซ้าย เพชรแสงจันทร์ ขวาชักหลุดบ่อยครับ แข้งซ้ายครับติดปากมีลูกถีบครับ เป็นเลอพาราเข้าไปในแกมีลูกถีบครับเทพศิริ ทีมงานพยายาม ออกเยอะๆออกเยอะๆครับไม่รู้ว่านักมวยได้ยินหรือเปล่าครับเพชรแสงจันทร์ นี่ครับพอแกง้างโดนถีบครับ โอ้เพชรแสงจันทร์ โอ้ ดูช้าลงไปครับอ่ะหมดยกที่สี่ครับ ฉลามดำกระตุ้นหน่อยฉลามดำ อ่ะ ขอบคุณท่านนายก กีฬามวยไทยครับ
แล้วก็ท่านสุริยะสำเภาเนี่ยก็ยังอยู่
ค่ายมวยวันดีเกษตรครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายที่รวยแชมป์รวยเข็มขัดนะครับ ดูยกสุดท้ายครับ เพชรแสงจันทร์ แดงน้ำเงินเทพศิริ ต่อครับ แดงนี่แข้งขวาน้ำเงินนี่แข้งซ้ายครับ คู่นี้เราไม่เห็นเข่าในครับ อ่ามีมีแต่แข้งครับมีแต่แข้งมีแต่แข้ง เพชรแสงจันทร์ ศึกนายก เพชรแสงจันทร์สอบุญสถิตนี่ครับ จากบุยาวครับ น้ำเงินจากวังหิน โอ้โหโอ้ เอา เอา ไม่เห็นเข่าครับ ไม่เห็นเข่าครับไม่เห็นหมัดเห็นแต่แข้งครับ คู่เอกหญิง เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับบรรยากาศ โอ้มาเดือดในยกสุดท้ายหรือเปล่าครับ เพชรแสงจันทร์แดงเทพเทพสิริน้ำเงินนี่ครับ โอ้โห มันมันหูอื้อครับนักมวยนี่ไม่ได้ยินเลยครับ บนเวทีได้ยินแต่เสียงรถแห่ ไม่ได้ยินเสียงพี่เลี้ยงเลยครับอ้าวขวา พี่เลี้ยงนี่บอกว่าเอาอีกเอาอีกครับไม่รู้ว่านักมวยได้ยินหรือเปล่าครับ โอ้หมดยกสุดท้ายครับ แล้วก็ไปที่น้ำเงินนะครับเทพศิริ จากวังหินนะครับเทพศิริ พิทักษ์